อ่ะครั้งแรกหรือเปล่า น่ากลัวครั้งแรกเดี๋ยวใส่ก่อน กลัวพลาด เพราะว่าเคยให้เตะโดนเตะลำตัวบ่อยมากแล้วเพิ่งเตะครั้งแรกเนี่ย
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
กันไว้ครับ
กันไว้หน่อยกันไว้หน่อย
อ่ะมาจัดการมา ขาซ้ายอยู่หน้านะขาซ้ายอยู่หน้า ต่อยเหมือนต่อยกระสอบนะครับโฟกัสตรงนี้นะครับต่อยซ้ายก่อนข้อมือลงนะครับเวลาชก แขนบล็อกแก้ว เย็บไว้ก่อนแขนไว้บล็อกไว้เย็บเดียว เออนั่นแหละขาซ้ายหน้าขาซ้ายหน้า ที่ตรง เย็บไป เดี๋ยวมือที่ไม่ต้องเยอะขานี้ออกมาให้นี่อยู่ตรงกลางเส้นตรงนี้นะเราก็อยู่ตรงกลางระหว่างตรงขานี้ล็อกออกมา มาข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าข้างหน้า เจอข้างหน้า เออ แยกซ้ายก่อนเอ๊ะแขนนี้บล็อกหน้า แรงบล็อกมาลงเนี่ยสอง สามได้สี่ห้าสลับขวานะขาเหมือนเดิมบิดเอวบิดสะโพกขา เยี่ยมบิดเอวสะโพกไปมาข้างหน้าอีกแขนสุดแขนนั่นแหละไปโพกไปอีกเยี่ยมเดินกลับมาแน่ๆอีกรอบนึง เริ่มดีแล้วหนึ่งสองต่อยอย่างนี้ก่อนนะต้องเดินตรงเดิมครับโซ่ one two เร็วกว่านี้ one two ตรงนี้นะ
1 นาที ผ่าน
one two นี่เลย ปั๊บปั๊บเด้สี่มัด one two three four หกมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเยี่ยมจัดการแล้วจัดการแล้ว ศอกมาชิดหน้าอกไว้ตั้งไว้ข้างเดียวข้างเดียว เดี๋ยวน้องก็ตีศอกขวาบิดสะโพกมาเก่งข้อศอกไว้นะเยี่ยมดีอัพสลับซ้ายแขนซ้ายลงที่ซ้ายศอกจะแตกศอกจะแตกตัวนะครับชี้ตลอดที่เราบิดสะโพกมามา อัพส้นเท้าหน้าเปิดยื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 ดขานี่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมขาเอานี่ บิดสะโพกหน้า เออ เอ๊ะโอเคอาวุธขา ตีเข่าอันนี้แขนบล็อกแขนเหมือนเดิมอันนี้แขนลง เรายก ตีนะเราต้องเอ๊บแรงมาเนี่ยเยี่ยมมากเอ๊บปัดนิดนึงเราที่เข่าต้องชิดผมนะให้น่องต้นขาชิดให้มากที่สุดครับ เยี่ยมมากขอสามครั้งอีกทีหนึ่งตีศอกตาม ตีศอกยังไงตีสลับซ้ายศอกซ้ายแขนนี้บล็อกแก้ม ตีโอเค
2 นาทีผ่าน
อาวุธเตะนะแขนขวาลงปลายเท้าเหยียดงุ้มบิดเอวบิดสะโพกเหมือนเตะกระสอบที่พี่สอนให้อ่ะ แรงเร็วกว่านี้ เออ เฮ้ยดีมากดีมาแขนนี้ไม่เอาแขนนี้ต้องบล็อกนี้ เอ๊ะแขนระวังที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่เดิมวางที่เดิมนั่นแหละ เออได้แล้วได้แล้วแขนซ้ายลง ขาซ้ายหลัง แขนขวาบล็อกแขนซ้ายเหวี่ยงเอวบิดสะโพก สูงขึ้นมาแขนนี้ลงไปเลยนั่นแหละ สูงขึ้น นี่สอง โอเค สุดท้ายขาซ้ายนะ สปีดมัด10ซ้ายก่อนนะ หนึ่งเร็วต่อเนื่องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10อ่ะจะขออนุญาต
15 วิ
เตะขวาสอง เตะเตะเตะ แขนเข้าแก้มไว้ซ้ายอีกสองซ้ายสองแขนซ้ายลงสูงขึ้น โอเคพอก่อนแข็งแรงคุณทิพย์ชัยเชิญ
ขอบคุณครับ
ครั้งแรก